สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะได้ขยับขยายย้ายนะครับไก่แต่ละรุ่นนะครับขยับออกไปนะครับแล้วก็ทำความสะอาด ล็อก นะครับล็อกอนุบาล นะฮะทั้ง ล็อกดินแล้วก็กล่องอนุบาลนะครับผมแล้วก็ขยับ รุ่นพี่ออกนะครับแล้วก็เอารุ่นน้องเข้านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการติดตามทำงานกันต่อไปเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคก่อนเข้าไปดูคลิปอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ พี เอฟ ด้วยนะครับผม ไป นี่เราก็ทำความสะอาดล้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาแค่เอี่ยมพอประมาณนะครับไม่ต้องเอาเอี่ยมเยอะมากเนาะเพื่อว่าเพื่อที่ว่าจะเตรียมไก่นะครับอีกรุ่นหนึ่งลงนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยอ่ะแล้วชุดนี้ไปไหนนะครับชุดนี้เราย้ายเอาไปไว้ข้างนอกแล้วนะครับผม จะไปไว้อยู่ในเล้า นี่นะครับรุ่นในเล้าเมื่อกี้นะฮะรุ่นกลางนะครับรุ่นใหญ่ก็อยู่อีกล็อกหนึ่งเนาะ รุ่นกลางนะครับเราจะลองเอามาปล่อยเลี้ยงในนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมีรั้วกั้นรอบแบบนี้ จะมีแม่ไก่พักฟื้นอยู่นะแต่เดี๋ยวเราจะแม่ไก่ออกเพราะว่า เดี๋ยวตอนปล่อยลูกไก่แม่ไก่อาจจะตีได้นะครับช่วงนี้ก็ หน้าร้อนนะครับจะรกหน่อยเนาะเพราะว่าใบไม้หล่นนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวเราจะเข้ามาเก็บใบไม้นะเอาไปใส่แปลงผักนะครับผม นี่ก็เริ่มปล่อยออกมาแล้วนะฮะ จะฝึกให้อยู่ล้าวแบบนี้นะครับผม เราได้ฝึกให้เขากินข้าวเปลือกกิน ข้าวกับดินมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาปล่อยในสถานการณ์จริงล้าวก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ค่อยๆปรับเขานะครับก่อนที่จะเอาลงไปไว้ล้าวข้างล่างนะครับผม คือเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชุดใหญ่เราย้ายไปไว้ไหนนะฮะ ใหญ่ที่อยู่ร้าวนี้นะครับผม อ่าผมได้ย้ายลงไปไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมเข้าอ่าย้ายออกไปอยู่ร้าวใหญ่ร้าวใหญ่คราวนี้คือร้าวที่จะต้องปล่อยกว้างให้เขาใช้ชีวิตแบบโลกกว้างของจริงนะครับคราวนี้ แต่ก็ต้องไปอ่าดูแลปฏิบัติเขาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลงมาอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าเราปล่อยเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งกลับมาที่ร้าวได้นะครับผมแล้วก็ เขาก็ยังหากินไม่เป็นแล้วก็จะจะกินข้าวเนี่ยพอเราโรยข้าวเนี่ย พวกรุ่นพี่จะไล่จิกเขาได้นะครับเดี๋ยวก็จะผอมแกนเนาะตอนนี้เราก็เอาสุ่มเข้าไปขังนะเอาสุ่มเข้าไปขังให้เขานอนอยู่ในร้าวนะครับเพิ่งไปเมื่อคืนนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปให้ข้าวกันนะครับผมก็ ล้าวที่ปล่อยเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำล็อกให้ดีๆนะครับผมเพิ่งเอาสุ่มไปไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าค่อยๆปรับนะเพราะ ความจริงเนี่ย จะทำล้าวแล้วจะทำล็อกให้เขาสำหรับเอาไปอนุบาลเขาแล้วแต่ เราว่าเราจะรื้อรื้อหลังคารื้อล้าวทำใหม่นะก็เลยยังไม่ได้ ไม่ได้ทำให้มันดูมาตรฐานขึ้นนะฮะ ก็มาขังสุ่มไว้ในนี้เนาะเพื่อที่จะให้เขานอนในนี้นะครับผม เดี๋ยวเขาจะหัดให้เขาขึ้นคอนนอนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะมาทำล้าวทำล็อกอยู่ในนี้ทำล็อกอยู่ในล้าวนี้นะครับด้านข้างเนี่ยนะเพื่อที่จะให้เขาอยู่กว้างกว้างๆอยู่สบายๆนะครับ แต่คราวนี้มาดูแล้วแบบว่าล้าวตรงเนี้ย มันน่าจะต้องรื้อเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ให้เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับเพราะตอนนี้ใช้ ไม้ยูคาทำไว้นะแล้วก็จะรื้อตะแกรง มันเป็นมันเป็นตะแกรงเอ็นนะครับเรากันไว้สำหรับ กันงูนะครับผมแล้วก็ใส่ลี่กันยุงใช่ไหมแต่คราวนี้ ปัญหาคือมันกันหมาไม่ได้นะครับผมมันกันหมาไม่ได้มันกันตัวเงินตัวทองไม่ได้นะครับพี่เอฟก็เลยจะรื้อครับเหล็กทั้งหมดนะครับผม เปลี่ยนเป็นเพิงหมาแหงนเนาะแล้วก็จะจะใส่ตะข่ายเหล็กนะครับผมกันหมากันอ่ากันหมาได้กันตะขวดได้นะฮะ ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมและหลายคนบอกว่าทำไมไม่รื้อก่อนแล้วปล่อยคือไก่มันโตแล้วนะครับผมเรารอเวลาตรงนู้นไม่ได้นะครับแต่ตรงเนี้ยมันยังใช้งานได้แล้วก็อย่างตรงเนี้ยรอเงินสำคัญเลยคือเงินเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กทุกอย่างถ้าเกิดใส่โครงเหล็กก็ใส่กระสังกะสีเหมือนเดิมเนี่ย มันก็ทำได้เลยครับเพราะว่าใส่โครงเหล็กแล้วก็ใส่สังกะสีมันก็ไม่กี่บาทแต่ไอ้ตะแกรงเหล็กเนี่ยมันลูกละพันกว่าบาท <laughs> เราเนี่ยอาจจะใช้สักสามลูกใช่ไหม ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็น่าจะอยู่งบประมาณ หมื่นนิดๆนะครับหมดเนี่ยหมื่นนิดๆนั้นรวมแบบว่ายกมุงใส่หลังคานะครับผมหมื่นนิดๆนี่หมายความว่ากูทำเองนะ <laughs> ไม่ได้จ้างช่างนะครับผมโอเค ก็เอาให้ดูนะครับว่าเนี่ยเริ่มย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับต้องขังให้เขาอยู่ตรงนี้สักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนาะสักอาทิตย์หนึ่งกำลังดีนะครับผมให้เขาติดล้าวแล้วค่อยปล่อยถ้าไม่งั้นถ้าเราปล่อยเลยเนี่ยเขาก็จะวิ่งกลับไปที่ล้าวเดิมเขาคือด้านบนได้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ข้าวไก่แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะย้าย นี่นะครับ พวกชุดนี้นะครับผม อ่า ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน สายรัดข้อเท้านะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหม เริ่มรัดแล้วเราจะเปลี่ยนสายรัดข้อเท้า ชุดเล็กด้วยนะครับผม จับดูพวกที่ตัวใหญ่พอที่จะเปลี่ยนสายรัดข้อเท้านะครับ มันจะมีบางตัวนะ ที่สายรัดข้อเท้าแน่นแล้ว เราก็จะเปลี่ยนสายรัดข้อเท้ามาไว้ที่ที่ปีกก็จะไว้ข้างล่างนะครับผม แต่ส่วนพวกที่ยัง อ่ายังไม่แน่นเนี่ย เราก็จะไว้บนกล่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะเตรียมเอาชุดใหม่ นะครับ ที่ออกเนี่ยมาไว้บนกล่องนะครับ แล้วก็ให้พวกที่ เรายังไม่รัดเนี่ยยังไม่เปลี่ยนสายรัดข้อเท้าเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงฝึกให้เด็กๆกินอาหารนะครับ เราก็เตรียมน้ำเตรียมข้าวรอเด็กๆไว้เลยนะครับผมนี่ ปั๊บ เตรียมน้ำแล้วก็ข้าวนะครับ จะเห็นนะครับว่า ชุดเนี้ยก็ยังตัดปีกอยู่เห็นไหมครับ นี่ชุดที่เราเปลี่ยน เปลี่ยนห่วงขาไว้ที่ปีกนะครับ มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหลืออีกรุ่นหนึ่งเนาะที่จะต้องเปลี่ยนห่วงขาก่อนเพราะเริ่มรัดแล้วนะครับผม ก็จะเปลี่ยนชุดนั้นนะครับ เอามาลงไว้นะฮะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่ห่วงขายังหลวมเนี่ยก็แสดงว่ายังอ่ายังไว้บนกล่องนั้นได้ เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ให้เด็กๆอ่าให้ ให้ไก่ชุดต่อไปที่เพิ่งออกได้หนึ่งวันนะครับ เอามาไว้ เอามาไว้ในใน อ่าเขาเรียกว่าในกรงอนุบาลนะครับ เพื่อที่จะได้ สอนให้กินข้าวเป็นนะครับผม นี่นะครับผมรุ่นนี้เห็นไหมอ่าสายรัด มันรัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายรัดที่ขามาไว้ที่ปีกนะครับ นี่ สายมันรัดนะครับผม นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนออกจากขาไปแล้วมีเป็นข้อนิดๆเลยรัดมันจะรัดนะครับ นี่ รัดเกินเนาะ แล้วก็เปลี่ยนจากขามาไว้ที่ปีก แบบนี้ นะครับ โอเคเสร็จแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนชุดนี้แล้วไปไว้ในร้าวนะครับผมแล้วก็ จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ายังหลวมอยู่นะครับก็จะเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงอยู่ในกล่องเนาะ ที่เหลือในกล่องก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นเล็กเห็นไหมไอห่วงมันยังหมุนได้รอบอ่าเราก็จะไว้เป็นพี่เลี้ยงในในใน รุ่นต่อไปนะครับ ก็จะมีไก่รุ่นต่อไปเข้ามานะฮะวันนี้จะมีเข้ามาสองรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเอา ชุดใหม่นี้เข้า ล็อกอนุบาลนะครับ ผมมาเก็บอีกสองแม่เนาะแม่ แม่นี้ได้ลูก ห้าตัวนะครับ ผมและอีกแม่หนึ่งเป็นไก่สาวนะครับ ผม ทิ้งไปหนึ่งชุดนะครับพอชุดที่สองเนี่ย แอบไปไข่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จับเข้ามาที่หลังเนาะ ก็เลยได้ลูกสองตัวนะครับ แล้วก็เป็นไข่เสียอยู่ข้างใน สี่ฟองนะครับ ผมเพราะว่าเราจับเข้ามา ทับกับตัวผู้ช้านะครับ ไข่ชุดแรกนะครับสี่ฟองก็เลยเสียไปเนาะก็เลยจะ เดี๋ยวจะเอามาจับลูกเข้าไปเข้ากล่องอนุบาลนะครับ ใส่ห่วงขาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ในกล่องอนุบาลเลย เดี๋ยวก็พวกพี่ๆเขาก็จะกินอาหารนำนะฮะ เป็นพี่เลี้ยงให้นะครับผม โอเค เสร็จไปหนึ่งชุดนะครับ ก็เหลือเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเก็บ ทำความสะอาด กล่องอนุบาลนี้ให้หมดก่อน ขี้เนี่ยนะครับผม แล้วก็ เป็นอันเสร็จงานวันนี้ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เก็บพื้น นะทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ใส่อาหารใส่น้ำนะครับ เอาเด็กๆอ่าเอาไก่ชุดใหม่นะครับ ลงไปนะฮะแล้วก็ ชุดเก่านะครับ เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ใส่ วิ่งมากินน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสอนกินน้ำกินอาหารนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่เอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไปละ บ๊ายบาย